ข้อมูลที่คุณธนเดชได้มาเนี่ยสมาคมกีฬาคนตาบอดก็มีปัญหาเรื่องโควต้าหวยเขาเหมือนกันเหรอฮะ
มีปัญหาด้วยเหรอคะ
ปัญหาเป็นอย่างไรครับปัญหาที่นั่น
<chuckles>
คือปัญหาของสมาคมกีฬาคนตาบอดเนี่ยพอดีมันมีข้อร้องเรียนเข้ามาเนาะว่า อ่าทาง มีผู้ร้องเรียนก่อนว่าเป็นนักกีฬาที่เป็นคนตาบอด
ครับ
เขาเนี่ยไม่ได้โควต้าหวยจากสมาคมนี้ไปขาย
อืม
อ๋อ
อะไร
อืม
ไม่ได้โควตา
ก็ ก็ไปดูข้อมูลใช่ไหมครับก็มีการร้องกันไปร้องกันมามีการชี้แจงว่าโอเค
อืม
นายนี้ไม่ได้เป็นสมาชิกสามัญทำให้ไม่ได้โควต้าแต่เขาเป็นคนตาบอดที่เป็นคนพิการนะ
อืม
นี่ก็ไปดูข้อมูลลึกเข้าไปอีกว่าอ้าวแล้วทีเนี้ยคนที่ได้โควต้าไปเนี่ยมันใคร
ครับ
ครับก็เลยก็เลยพบว่าอ๋อสมาคมกีฬาคนตาบอดแห่งประเทศไทยเนี่ยเขาจัดสมาชิกออกเป็นสองประเภท
อืม อืม
ค่ะ
อ่าสมาชิกประเภทที่หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นสมาชิกสามัญของเขาใช่ไหมครับสมาชิกสามัญสมาชิกวิสามัญก็คือสมาชิกสมาคมนะเขาเรียกสมาสมาคมกีฬาคนตาบอดแห่งประเทศไทยมีเก้าสิบเจ็ดคน
ครับ ครับ อืม
ทีนี้แล้วผมก็ทราบมาอีกว่าในสมาชิกนี้ก็มีสมาชิกประเภทหนึ่งก็คือสมาชิกผู้ค้าสลากของสมาคมมีอีกหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดคน
หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดไม่ได้พิการไม่ได้เป็นนักกีฬา
อ่าเขาเขาเรียกว่าสมาชิกผู้ค้าสลาก
ผู้ค้าสลาก
อ่า
อืม
ก็ก็ผมก็ไม่ได้บอกว่าทั้งหมดนี้ไม่ได้พิการนะมีคนที่พิการและคนที่ไม่ได้พิการอยู่ในหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดคนนี้
ครับ
อืม
อ่าผมก็เลยข้อสังเกตว่าอ้าวถ้ามูลนิธิจุดครับถ้าสมาคมชื่อว่าสมาคมกีฬาคนตาบอด คนที่ควรได้โควต้าทั้งหมดอ่ะ มันควรที่จะเป็นคนกีฬาที่เป็นคนตาบอดหรือเปล่า
ใช่ครับ
อืม ในหลักการน่าเป็นแบบนั้น
นะอ่า
มันควรจะมันควร
อืม
การก่อน
จะอืม
ค่ะ
หลักการก่อนนะแล้วผมก็ไปได้เอกสารชี้แจงที่ทาง
อืม
อืม
สมาคมกีฬาเนี่ย
อืม
ชี้แจงให้กับ ทางผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยเนาะ
อืม
ครับ
มีมีบทมีท่อนหนึ่งที่ผมค่อนข้างเอ๊ะนะผมอันนี้ผมยังไม่ได้เปิดที่ไหนนะเขาบอกว่า
อืมอืม
สมาคมเนี่ย คำหนึ่งนะครับสมาคมกีฬาคนตาบอดแห่งประเทศไทยจำเป็นต้องนำเรียนข้อมูลประกอบการพิจารณา ตามข้อบังคับของสมาคมข้อที่สี่และข้อที่สิบเก้าระบุว่า
ครับ
ค่ะ
สมาคมต้องทำเพื่อส่งเสริมอาชีพของสมาชิกโดยการหาสลากกินแบ่งรัฐบาลสลากพิเศษและสลากทุกประเภท
ครับ
ค่ะ
ซึ่งจัดพิมพ์โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือหน่วยงานอื่นของรัฐและองค์กรเอกชนอื่นมาให้สมาชิกจำหน่ายเพื่อใช้จ่ายในกิจกรรมกีฬาคนตาบอด
ครับ ครับ
ครับอันนี้อันนี้ข้อต่อไปสำคัญนะครับไม่ได้กำหนดให้นักกีฬาคนตาบอดทีมชาติไทยได้รับการจัดสรรโควต้าสลากเพื่อขายปลีกเป็นอาชีพแต่อย่างไร
อืมค่ะ อ้าว
อืม
นี่อันนี้ท่อนนี้เนาะ
ค่ะ
อืม
ซึ่งผมก็แบบว่าอ้าวสุดท้ายแล้วอ่ะ
อืม
สมาคมเนี้ย กำลังทำอะไรอยู่กันแน่ใช่ไหมครับซึ่ง
ใช่ค่ะ
อืม
นโยบายของสมาคมที่กำหนดให้นักกีฬาคนตาบอดทีมชาติไทยทุกคนในช่วงเตรียมทีมเก็บตัวฝึกซ้อมให้ทำการฝึกซ้อมอย่างเดียวไม่ให้ประกอบอาชีพอื่นใด
อืม
ทั้งนี้เบี้ยเลี้ยงของตัวแทนนักกีฬาต่างๆเนี่ยทางสมาคมจะเป็นผู้รับผิดชอบ
ห้า
ทีนี้ผมก็ต้องกลับมาว่าอ้าว ถ้าเกิดบอกว่าวัตถุประสงค์เนี่ยไม่ได้ต้องการให้นักกีฬาคนตาบอดมาประกอบอาชีพเนี่ยต้อง ต้องการให้มาเป็นอ่าอะไรนะเพื่อการใช้จ่ายในกิจกรรมกีฬาของคนตาบอดโอ้มูลค่ามหาศาลมากนะครับ
อืม
ครับ
เพราะว่าที่เขาได้เนี่ยเขาได้อยู่ที่ สองพันหกร้อยสี่สิบเจ็ด เล่มต่องวดเนาะ
สองพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่เล่ม
เล่มละหนึ่งร้อย สี่สิบเจ็ดครับสี่สิบเจ็ด
อ๋อสี่สิบเจ็ดสองพันหกร้อยสี่สิบเจ็ดเล่ม
สี่สิบเจ็ดเล่มสองหกสี่เจ็ดเล่ม อืม
อ่างวดเล่มหนึ่งก็ร้อยฉบับก็เท่ากับงวดหนึ่งเนี่ยเขาจะได้ สองแสนหกหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยฉบับครับ
เจ็ดร้อยฉบับอืม
โอ้ยเยอะ
ก็สิบแปดล้านต่องวดนะ
ห้า
อ่าสิบแปดล้านต่องวดอืม
ห้า
ครับ
ห้า
อ่าซึ่งซึ่งในในยอดเนี้ยเขาก็จะได้รับส่วนแบ่งของสมาคมเหมือนที่ทางพันศึกได้รับเหมือนกันแต่เขาได้รับในร้อยละสอง
ครับ
ในการ ตลาด
ครับ
ซึ่งเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยก็จะได้เงินเนี่ยมาบริหารองค์กรเนี้ย งวดละ สี่แสนสองหมื่นสามพันห้าร้อยยี่สิบ บาท
อืม
อ่า
ครับ
แล้วเท่ากับว่าเดือนนึงองค์กรเนี้ยจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะมีงบบริหารสมาคมจากหวยเนี่ยก็คือเดือนละประมาณเกือบหนึ่งล้านบาทเนาะ
อืม
เอ่อทีนี้ก็เริ่มกลับมาที่ว่าอ้าวแล้วไอ้โควต้าหวย สองพันหกร้อยสี่สิบเจ็ด เล่มเนี่ย
ค่ะ
ใครเอาไปขายล่ะ
ครับ
ใช่ไหมก็ก็มันจะอยู่ที่คนที่เอาไปขายก็คือไอ้หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดคนนั่นแหละ
ครับ
อืม
อ่าใช่ไหมครับที่เป็นสมาชิกผู้ค้าสลาก
อืม ครับ
ซึ่ง ผมก็เลยหารเฉลี่ยดูแล้วเนี่ยอันนี้สมมุติว่าไม่ได้รวบโควต้าเลยนะแบบทำด้วยความบริสุทธิ์ใจเลย
ครับ
คนหนึ่งเนี่ยได้ประมาณสิบหกเล่ม
ครับ
เอาจริงๆครับพี่ทนายครับพี่พิธีกรครับ
ครับ
โอ้โหคนพิการวันนี้ที่ผมเจอเวลาลงพื้นที่ในลาดพร้าวในบึงกลุ่มอ่ะ
อืม
คนที่เขาได้โควต้าเองจริงๆจากการกดตู้สมัยที่ยุคท่านนายกประยุทธ์ให้ให้ไปดำเนินการเนาะ
อืม
เขาได้สามเล่มเองนะ
ซึ่งบางทีก็ไม่คุ้มหรอก
อืม
ใช่
อืม
อืม
อืมอืมโอเคทีนี้ทีนี้ทีนี้ผลประโยชน์ จากไอ้โควต้าหวยที่สมาคมนักกีฬาคนพิการได้ไปมันไปอยู่ที่ใครบ้างโอเคมันไปตกหล่นแถวแถวนอกสมาคมแถวแถวร้อยห้าสิบเจ็ดคนซึ่งจะเป็นนอมินีของใครบ้างเดี๋ยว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 ก็ว่ากันไปนอกเหนือจากนั้นผู้บริหารสมาคมได้อะไรไหม
ผู้บริหารสมาคมได้ ไม่เนี่ยเรื่องรอทางผู้บริหารสมาคมที่อยู่เพราะว่าสิ่งที่พอทราบมาเนี่ย ก็อย่างที่ผมได้เปิดไปคร่าวๆนะไม่ว่าเป็น statement ก็
ค่ะ
ครับ
ดีหรืออะไรเนี่ย
ครับครับ
ค่ะ
มีการโอนเงินเวียนระหว่างผู้บริหารสมาคมแล้ว
อืม
เดือนละหลายล้านบาท
อืม
เรื่องนี้ ผมทราบว่าทางไทยก็ได้ตรวจสอบแล้วแล้วก็ตรวจสอบไม่พบด้วยเป็นค่าอะไรในการโอนระหว่างกัน
ครับ
เนอะแต่ว่าผมก็ปักปั๊มนะเพราะว่าผมก็ได้รับข้อมูลคร่าวๆมาแค่
อืม
ครับ
ผมก็ผมเรียกว่าผมขอตั้งคำถามในฐานะผู้แทนราษฎรและผมก็รอที่ทางนายกสมาคมเนี่ยจะออกมาตอบคำถามนี้ใช่ไหมครับว่าท่านบริหารอองค์กรนี้อย่างไรถ้าเกิดท่านทำดีอยู่แล้วผมก็ชื่นชมแต่ว่าถ้ามันมีปัญหาจริงเนี่ยผมว่าเราต้องแก้ปัญหานี้
ครับ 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 โอเค ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ ครับเอาด้วยความเคารพตัวเลขเงินที่ไหลเข้าบัญชีส่วนตัวของผู้บริหารสมาคมเดือนละ
อ่ะ
สิบถึงยี่สิบ ล้านเลยเหรอ
อ่าใช่ครับ
โอ้โอ้โห
อืม ต่อเดือนนะต่อเดือนอืม
เอาเอาเอา ก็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 ขุดคุยกันต่อไปกราบขอบพระคุณมากครับคุณธนเดชฮะ
ครับ
ขอบพระคุณนะคะ
ได้ครับคุณหมอครับ
ครับ สวัสดีครับ